เอาไซส์เล็กนิดนึงนะเป็นรถเก๋งบ้างครับเอาใจ city car นิดนึงครับราคาครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมวันนี้ครับอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการเช่นเคยนะครับข้างๆผมครับวันนี้เอาไซส์เล็กนิดนึงนะเป็นรถเก๋งบ้างครับเอาใจ city car นิดนึงครับ Toyota Vios ครับตัว หนึ่งจุด ห้า จี ครับปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยคันนี้ราคาครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทตัวนี้ครับไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะนะครับแล้วได้ยางปี ยี่สิบสาม ของไฟโตนนะฮะตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยตัว G นะค่อนข้างน่าใช้นะฮะผมกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าแล้วภายในเป็น trim rose gold นะครับผมนี่นะเบาะผ้าพวงมาลัย multifunction จอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารเป็นเบาะผ้าครับคุมโทนเรียบร้อยสวยงามสะอาดนะครับพร้อมใช้งานถัดมาในส่วนของด้านหลังฮะตัวรถครับค่อนข้างเรียบร้อยดีเดี๋ยวดูยางอะไหล่อะไรให้นะมีพร้อมไหมนี่นะพวกยางอะไหล่แม่แรงอะไรพวกนี้มามีครบรถเดิมๆสวยๆนะฮะคันนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันทั้งหน่อยเดี๋ยวจะลืมนี่ครับในส่วนของห้องเครื่องเดี๋ยวดูพร้อมกันนะฮะนี่ แห้งๆเดิมๆครับห้องเครื่องรอย mark อะไรพวกนี้ยังมีอยู่เลยนะสติกเกอร์มอกมีมาครับคานหน้าเดิมไม่มีโดนนะฮะตาปั๊มมองเห็นชัดเจนนะครับสติกเกอร์ฝาโปร่งมีครบอันนี้สวยซื้อไปใช้งานยังไงก็คุ้มเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึง สตาร์ททีเดียวติดครับเครื่องนิ่งๆนะฮะไม่ต้อง warm ไม่ต้องอะไรนะฮะร้านนี้กล้องถอยหลังก็มีนะเมื่อกี้ลืมบอกไปค่อนข้างเรียบร้อยครับกับ Toyota Vios คันนี้เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับตัว หนึ่งจุด ห้า จี นะตัวท็อปปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาตั้งไว้ครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะซื้อที่เราได้อะไรบ้างครับประกันเครื่องเกียร์ครับสองปี สองหมื่น โลนะครับในส่วนของเรื่องฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการอันนี้มีให้อยู่แล้วรวมถึงครับการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมของเรามีรถสไลด์เป็นของตัวเองเนาะและที่สำคัญครับขาดไม่ได้ต้องพูดทุกคลิปนะครับในเรื่องของการรับประกันโครงสร้างนะครับหากตรวจเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไม้นะพวกนี้นะของเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนคุยกันแบบนี้ครับจะได้สบายใจกันไม่ต้องมาทะเลาะกันที่หลังนะก็ง่ายๆครับไม่ซับซ้อนครับสำหรับ Toyota Vios ครับอันนี้คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับใครที่หารถที่เอาไว้ให้แบบน้องๆที่เพิ่งหัดขับรถนะไว้ลองใช้เป็นรถสำรองคันที่สองของบ้านก็ได้หรือว่าจะเป็นรถคันแรกของที่บ้านก็ยังได้นะครับเพราะว่าคันนี้ดูแลง่ายนะครับ Vios นี่ออกมานานแล้วไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยดูแลง่ายสวิตง่ายอยู่ที่ไหนก็ไม่มีปัญหาก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันคันนี้นะถ้าสนใจทักมาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ